ด่วนคลังแจ้งข่าวดี ประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 รู้ผลการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ผ่านเกณฑ์แล้ว 22.29 ล้านคน ใครยังไม่ผ่านรีบทำตามนี้ด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ยอดทะลุ 22.29 ล้านคน ถ้าสถานะลงทะเบียนสมบูรณ์ รอประกาศผลเดือนมกราคม 2566 หากสถานะไม่สมบูรณ์ ต้องแก้ไขข้อมูลให้เสร็จภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 นี้ กระทรวงการคลัง รายงานยอดผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 ที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 มีประชาชนลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้น 22,293,473 ราย โดยเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ 9,702,494 ราย และลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน 12,599,979 ราย ข้อมูลณวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 เวลา 15 นาฬิกา สำหรับผู้ลงทะเบียนข้างต้นยังไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในทันที จะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการกำหนดอีกครั้ง ซึ่งจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติในช่วงเดือนมกราคม 2566 ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วและดำเนินการตรวจสอบสถานะพบว่า สถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ท่านไม่ต้องดำเนินการใดๆ ให้รอประกาศผลช่วงเดือนมกราคม 2566 ส่วนผู้ที่สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ท่านสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขต หากข้อมูลไม่ถูกต้อง ขอให้ท่านรีบดำเนินการแก้ไขให้เสร็จภายในวันพฤหัสบดีวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 โดยผู้ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลณหน่วยงานรับลงทะเบียนที่ตนเองยื่นเอกสารเท่านั้น ส่วนผู้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่เช็คสถานะ แล้วขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ก็ให้รีบไปติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ท่านได้ไปลงทะเบียนไว้ตั้งแต่แรก รีบทำให้เสร็จภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 นี้ ถ้าหากเลยกำหนดท่านยังไม่ได้ทำการแก้ไขข้อมูล ท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์ในการได้รับการพิจารณารับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทันทีค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ